เรียนไปทำธุรกิจไป
กูถามจริงว่ามึงคิดว่ามึงจะได้ตังค์เท่าไหร่วะ
เอาเป็นว่าเป็นบริษัทมหาชนได้
สุดยอดเลยน้อง
ใจมึงได้
เราทำราเมงอะไร
เป็นราเมงดาชิ
ไอ้น้องเองไม่รู้จักดาชิ แล้วเองไปดูจากไหนมา Google เหรอ
Google ครับ
มึงเคยเรียนได้ปะ
ไม่เคยเรียนครับ
จะพาน้องเขาไปทัวร์กินราเมงเขาควรจะต้องรู้จักรสชาติต้นตำรับ
ต่อไปเราก็จะพาไปเข้าครัวเดี๋ยวสูตรเราจะให้กันเราเป็นสูตรกูด้วย Let's go เดี๋ยวกูมาส่งสูตรให้ สวัสดีครับนี่คือรายการซุปเปอร์ฮีโร
สวัสดี่ฮีโร่ เฮ้ยโหโน้ตดูบรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ชายหาดเลยเนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ย นี่เราอยู่ลาดปลาเค้านะ
นาคนิวาส
นาคนิวาสลาดปลาเค้านี่คือบรรยากาศแบบเหมือนอยู่แบบโอ้โห beach bar
บีชบาร์
beach bar ชายทะเลกลางคืนนี่แม่งต้องสุดเหวี่ยงเพราะนี่เขาเปิดกลางคืน
ใช่
แต่เนื่องจาก
เรามาถ่ายกลางวัน
เรามาถ่ายกลางวันมันเลยดูแห้งแล้งแต่จริงๆเดี๋ยวกลางคืน
คนจะแน่นอยู่
รับรองสวยสวยงามจับใจมันเป็นเหมือนกับ ตลาดนัดที่มี common area ตรงกลางคือไว้นั่งกินนั่งดื่มกัน
วันนี้เรามาร้านราเมงที่อยู่โครงการนี้
เดี๋ยวเราไปดูนี่ว่าทำไมเขาถึงชวนเรามามันมีปัญหาอะไร
มันเป็นยังไง ถึงแล้ว
อ้าว
ไอ้น้อง
สวัสดีครับ
ร้านมึงชื่ออะไรวะ
ร้านชื่อ Fur You Ramen ครับพี่
เรียนถึงไหน
ตอนนี้เรียนอยู่ digital marketing อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหานครหนองจอกครับผม
เรียนไปทำธุรกิจไปแล้วเรามุ่งไปที่ธุรกิจอาหารเพราะอะไร
ครอบครัวเราลำบากมาก่อน เราเห็นคนในครอบครัวลำบากทีเนี้ยเราเหมือนมี โจทย์ขึ้นมาในหัวครับว่ามันมีธุรกิจไหนที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะใช้ไอเดียยัดเข้าไปเพื่อสร้าง คุณค่าในตัวแบรนด์ของมันโดยที่เราไม่ต้องฟาดฟันกันโดยใช้เงินเยอะ
มึงเริ่มคิดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
สิบสี่ สิบห้า เลยตอนนั้น
กูถามจริงว่ามึงคิดว่ามึงจะได้ตังค์เท่าไหร่วะ
เอาเป็นว่าเป็นบริษัทมหาชนได้
เห็นไหมล่ะ พี่เห็นไหม
น้องมันฝันตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
สิบสี่ สิบห้า
เฮ้ย
ครับ
คือว่าอยากจะทำธุรกิจเข้าตลาด
ไอ้น้อง กูดีใจมึงด้วย เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงพี่แทนรู้เลย ผมจะชอบคนแบบนี้เพราะว่านิสัยกูอะทะยานและยิ่งใหญ่แบบ สุดซอย
สุดยอดเลยน้อง
ใจมึงได้ป้าปีแล้วกูบอกเมียกูว่ากูจะขายปูทองพันล้าน เมียกูบอกมึงปัญญาอ่อนเหรอวะแต่
แต่เมียพูดถูก ท็อปฟิลท็อปฟิลท็อปฟิลมันมันต้องบอกไม่ใช่มันขายได้แล้วมันต้องตอบแบบนี้
กูหาได้กันปีหนึ่งสามสี่ร้อยล้าน
เออ
ตอนเนี้ย
ต้องเท้าความก่อนว่าผมทำมาหลายที่ เปิดตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
ปีนึงเปลี่ยนหลายที่แล้วเหรอ
ใช่ครับผม
ที่แรกที่ไหน
แถวๆบ้านผมเลยครับ เป็นคลองสามวาเนาะ ที่ที่สองจะเป็นตลาดอิชิบะสเตชัน ตรงโรงพยาบาลสินแพทย์
เห็นเห็นการสังเกตเรื่องวิธีการเลือก location น้องเขาน้องอ่ะไม่ได้ไม่ได้ซีซัวน้องขยับจากคลองสาวาที่ใกล้บ้านที่สุดขยับใกล้เข้ามาในเมืองอีกน้องมีการขยับ
เออ
location เพราะน้องคงมองเห็นว่าเราเข้าไปใกล้กลุ่มเป้าหมายของเรา
ลงทุนไปกี่ตังค์
สี่หมื่นครับผมนี่ครับ
อ่าแล้วค่าเช่าที่นี่เท่าไหร่
อ๋อ เขาเหลืออะไร
ของเราเป็น จี พี ครับผม เจ็ดสิบสามสิบ
อ่าโอเค
อ๋อ
ก็ จี พี อยู่สามสิบแล้วเรามี Delivery ไหม
ค่าต่ำไหมลูก
มีขั้นต่ำครับ
ค่าต่ำอะไรลูก
ขั้นต่ำ สองพัน
ถึงว่าไหมน้องมันทนได้
อ่า not bad สองพัน
สองพันต่อเพื่อน not bad โอเคเจ้าของที่โอเค
เจ้าของใจใจใจสปอร์ตสปอร์ต
เจ้าของใจถึงมาก เจ้าของสปอร์ตมากเพราะอยากจะคอยคนอยู่
อันนี้ อันนี้ต้องโปรโมทที่นี่เลยนะเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าของให้ราคานี้พวกมึงมาอยู่เลย
ใช่แล้วนี่คือชื่นชมนะในฐานะคนทำแบรนด์นะเขารู้ว่าการให้คนเช่าถูกๆเขาจะได้ร้านเข้ามาเต็มพอมันเต็มพื้นที่มันน่าเดินขึ้น
เออ เดี๋ยวคนก็มา
แล้วคนก็จะตามมากิน เดี๋ยวนะของของของเราอ่ะไม่เราไม่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เออทำไมไม่อยู่ล็อกนี้วะกูอยากรู้
คือตอนแรกอะครับมันมีคนอยู่ล็อกนี้อยู่แล้วครับผม
เฮ้ยขอเขาย้ายมานี่ดิ
กูว่ากูว่ามึงขอย้ายมาตรงนี้เลย
เลนไหนดีกว่า
ข้อเสียบางทีมันอยู่ข้างหน้าเราเลยแต่เรามองไม่เห็นครับแต่คนอื่นเขามองเห็น
คือทางตรงเนี้ยเป็นทางรถเข้า
เออ
คือรถรถต้องวิ่งเข้าทางนี้
เออ
รถต้องวิ่งเข้าจากทางนี้แต่แต่เข้าเสร็จเขาจะไปจอดข้างใน
เออ เออ
เขาจะไม่ได้จอดเหมือนเราอย่างนี้เขาไปจอดข้างในเสร็จแล้วเดินกลับมาแต่เวลาเดินกลับมาเขาไม่เดินบนถนนเขาไม่เดินบนถนนนี้เขาเดินตรงนี้ เขาเดินเลนกลาง
เออ
นี่เขาเดินมาทางนี้นี่ทางเข้ารถเห็นไหมเขาเดินเลนกลางขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะ prime location ของ community area นี้คือเลนใน
เฮ้ยมันเส้นผมบังภูเขาอะครับพี่ ข้อเสียที่เราบางทีเราไม่ได้เคยคิดถึงมันเลยเช่นเรื่องการย้าย location
เรายังไม่ต้องชิมยังไม่ต้องทำอะไรเลยลำดับแรกเราแนะนำว่าย้ายฝั่งก่อนจะได้สองล็อกหรือล็อกเดียวก็ย้ายฝั่งก่อน
ย้ายฟังก่อน
นี่คือคำแนะนำข้อที่หนึ่งข้อสอง
ข้อสอง
เดี๋ยวเรามาชิม
ราเมงก่อน
แล้ว แล้วเรามาดูว่า Product เฮียโนตว่าไงแล้วสุดท้ายเราค่อยมาตบว่าจะทำยังไงให้มันพัฒนาขึ้นได้
เออ ไปเอ็งมาเอาสองจาน
ได้เลยครับ
ผมขอขอซุปอะไรนะซุปนี่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการกินราเมง เราทำราเมงอะไร
เป็นราเมงดาชิ
ไอ้น้องเองไม่รู้จักดาชิ
คือมันมันมันตรงมันตรงแล้วมันได้ feedback ที่ตรงที่สุดเราประสบการณ์น้อยเราไม่มีประสบการณ์การทำอาหารแล้วเราก็ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน
ผมว่าเรื่องเมนูเนี่ย คือรสชาติมันอยู่มาเจ็ดแปดคะแนนนะแต่ความความตั้งใจของมึงเนี่ย กูต้องให้สักมีสิทธิ์ต้องให้สักสิบห้าคนมันอยากทำอ่ะแค่มันทำไม่เป็นที่มันทำไม่เป็นเพราะว่า มึงมันต้องเข้าใจความว่า ต้นตำรับอาหารชนิดนั้นเว้ยแล้วเอ็งไปดูจากไหนมา Google เหรอ
Google ครับผมแล้วก็ลองทำแล้วก็ถามคนที่เขาเคยไปญี่ปุ่นมาจริงๆครับให้ลองมาชิมแล้วก็ปรับปรุงเพราะว่าผมไม่เคยไปญี่ปุ่น
มึงไม่เคยเรียนใช่ปะ
ไม่เคยเรียนครับ
ถ้ามึงไม่เคยไปญี่ปุ่นนะ แล้วมึงก็แดกแค่ร้านมึงทำรสนี้กูว่าโอเคนะ
อืม
ไอ้ยี่นี่มันมี skill อะ
ขอบคุณครับ
เอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราต้องให้แต้มต่อการที่น้องหนึ่งไม่เคยไปญี่ปุ่นสองก็คงแบบไม่ค่อยได้กินร้านอาหารญี่ปุ่นเท่าไหร่
ครับผม
การที่น้องนั่งเทียนขึ้นมา แล้วออกมาได้ขนาดนี้ทั้งสองอย่าง กูอ่ะกูพูดจริงๆกูนับถือน้องนะ
ขายกี่บาท
อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ถ้าว่าเองมีปัญหาแล้วล่ะ ถ้าเองขายร้อยสี่เก้าอ่ะแล้วอันนี้ขายกี่บาทวะ
อันนี้ถ้าเป็นหน้าร้านจะอยู่ที่เก้าสิบบาทครับผม
ทำไมนี่ขายเก้าสิบบาทวะ
ถูกมาก
เป็นเมนูที่เราต้องการให้คนมาติดกับร้านเราก่อนครับผมเป็นเมนูเรียก
อืม
อ๋อเองทำมันจริงมั้งเถอะ
แขก ครับผม
นี่คือคัตสึด้งตามร้านอาหารญี่ปุ่นแม่งไม่มีร้อยบาทด้วยซ้ำนี่คือเท่าไหร่นะ
เก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทโดยที่น้องบอกว่าจุดประสงค์คืออยากเอามาทำเป็นแบบ
ไอ้นี่
marketing เมนูดึงดูดลูกค้าส่วนนี่คือสิ่งที่น้องฝันอยากทำจริงคือราเมงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะอย่าลืมนะว่าซุปดาชิเนี่ยมันมีต้นทุนที่เป็นปลาที่เป็นอะไร
ใช่ครับ
มันใส่ดาชิกับ
สูง แล้วมีทงคัตสึนะเพราะนั้นอันเนี้ย
เมลิน
margin ไม่ได้สูงมากแต่อันเนี้ย ต้องบอกว่าน้องโชคดีอย่างหนึ่งเจ้าของตลาดแม่งคือแบบ สปอร์ตมากต้องบอกว่าน้องโชคดีมากที่เลือกมาอยู่ที่นี่
แต่เวลามึงทำอ่ะก็อาจจะไม่เป็นราเมงก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจ ว่ารสไหนมันต้องขึ้นก่อนมันมันไม่เข้าใจมันพยายามปรับให้มันรสเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันทำแล้วแต่มันไม่รู้จริงๆพี่แดน
อ่ะ เชฟหลายๆคน ประสบการณ์การทำเยอะประสบการณ์การกินน้อยเมื่อไหร่เขาจะไม่รู้ว่ารสชาติมันไปได้แค่ไหนแล้วมันพัฒนาตรงนี้ต่อไปยังไงเพราะนั้นของน้องอ่ะปัญหาคือน้องหัดทำให้ตายยังไงอ่ะถ้าประสบการณ์การกินราเมงน้องน้อยอ่ะน้องก็จะไม่เข้าใจ
มันก็จะไม่ได้
กูจะพาน้องเขาไปทัวร์กินราเมงร้านที่คิดว่าเขาควรจะต้องรู้จักรสชาติต้นตำรับ เพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปกินเอง สวัสดีฮีโร่ มา
เรากลับมาแล้ว
จะอยู่กันที่
ราเมงอะ
ราเมงอ่ะ
อะไรนะ
ราเมงอะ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 
ราเมงอ่ะราเมงอ่ะ
เฮ้ยจำง่ายไป
สัก
ชื่อจริงๆราเมงอ่ะ
เออ
เออเจ้าของก็คือแบบคุณแอลซีเก้าอ่ะ
กินอะไรดี
เพื่อนซีกันแต่ไม่มานะไม่เอา
โทษนะเอามือถือถ่ายส่งไปพี่แอลหน่อยเอามือถ่ายวิดีโอส่งไปพี่แอลหน่อยว่าเนี่ยโน้ตบอกว่าโน้ตมาแอลไม่มานะเอามาส่งถ่าย
ไอวิดีโอส่งเลย เวลามาพิมพ์ เฟซบุ๊ก นะอย่าบอกว่าไม่ชวนโน้ตมาหาแอลไม่มาอย่างนี้มันก็ไม่เจอกันแล้วมั้งเราสองคนมันยังไง
เออโอ้โน้ตมาแอลไม่มา
โน้ตโน้ตมันไม่ดังใช่ไหมโน้ตโน้ตมันไม่ดังใช่ไหมโน้ตโน้ตมันไม่ดังใช่ไหม บอกหน่อยดิบอกหน่อยดิ
อ่ะสาเหตุที่เรามาที่ราเมงอ่ะ เพราะว่าไปดูร้านฟีฟ่าแล้วสิ่งที่เราพบก็คือราเมงชามเท่าไหร่
ทงคัตสึราเมงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าซาลุเก้าสิบเก้าฟีฟ่าเป็นร้านในตลาดนัดนะเก้าสิบเก้าบาท
เออ
ราเมงอ่ะอยู่ตามห้างนะสิบเอ็ดสาขานะเจ็ดสิบเก้าบาททงคัตสึราเมงฟีฟ่าร้อยสี่สิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
ราเมงอ่ะเก้าสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท แล้วมึงจะรอดได้ยังไงไอ้ฟีฟ่า
เราก็เลยจะพามาดูโมเดลทำแบบญี่ปุ่นแท้ทำแบบรสชาติถึงแล้วมันยังทำราคาได้อยู่ได้เขาทำยังไงเราก็พาฟีฟ่ามาสอนแหละพามาสอนกับแบบร้านจริงๆเลยซึ่งร้านนี้ไม่ใช่แค่แบบขายถูกนะอันนี้ขายของให้เขานิดนึง ทุกทุกวันเนี่ยราเมงอ่ะเนี่ยจะมีราเมงสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะ
เฮ้ยเขาขายของดี
ให้กินฟรีวันละหกชามต่อสาขาอันเนี้ย
ใช่
นายราเมงก็คือคุณแอลเขาจะทิ้งไว้ให้วันละหกชาม
กินฟรี
Grab Bike LINE MAN มารับอาหารหยิบหนึ่งใบไปกินฟรี
นั่งกินเลย
กินฟรีเลยฟรีเลย เอานี่นี่นี่ฟีฟ่ามาแล้วอ่ะนี่คือชามแรกเก้าสิบเก้าบาทอ้าวเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาทของมึงกับของ
อาจจะ
อื้อหือ
เขาเก้าของมึงเก้าสิบเก้าบาทของเจ็ดสิบเก้าให้น้องกินก่อนอ่ะ
เฮ้ยเมื่อไอ้นี่ไปเขาเป็นอะไรแม่งนี่ดมก่อน
เอ อดมดมดม
มีแต่น้ำซุปเข้าไปด้วยไม่ไงไม่ธรรมดา
มันเข้มข้นไหม
อืมขึ้นคอเลยพี่เอาเอาจริง
ขึ้นคอ
ไอ้สัตว์กูเกลียดเสียงเหน่อของมึง
ๆเข้มข้นครับเข้มข้นเข้มข้น
กูเกลียดเสียงเหน่อของมึงจริงๆ
รู้สึกว่าเป็นราเมงที่เปิดโลกมากๆเลยนะครับผมราคาเป็นมิตรมากและรสชาติโอเคแบบอร่อยเลยครับผม
นี่เขาเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าไซส์นี้เอาไปเทียบวางคู่กันเลย
เท่าไหร่
ห
เออนี่ใหญ่ว่ะ
นึ่งร้อยหกสิบเก้าจากร้านฟีฟ่าถ้วยกระดาษวันนั้นเพิ่มยี่สิบบาทได้อันนี้
ร้อยสี่
อุ้ย ของจริงพี่
ของจริงไหม
ของจริงใช่
ของจริงของจริง
อ่ะมึงยกโชว์กล้องสิ
เออมึงถือดิ
ว่าใหญ่ขนาดไหนอ่ะ นี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
เฮ้ยมึงกินดิวะมึงอย่าหยุดดิวะมึงกินให้หมดเลย
จะได้รู้ว่าหนึ่งพอชั่นเยอะแค่ไหนชิมสองสามคำ มึงเลยไม่รู้ว่ากินทั้งจานมันเลี่ยนไปหรือเปล่าอันนี้ทั้งชามมันกินได้จนจบหรือเปล่าไปชิมอาหารที่ไหนเพื่อจะเอา reference อ่ะมึงกินให้หมด
พี่โรขอถามเลยเส้นกี่กรัมจ๊ะลูก จานเนี้ยเส้นกับหมูเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณสักร้อยสามสิบกรัมรวมน้ำเนี่ยไม่เกินน่าเกินสองร้อยห้าสิบกรัมท้องคนเรากินได้กี่กรัม
ท้องผมน่าจะกินได้ครึ่งโลเองพี่
ห้าร้อยกรัมแปลว่าเวลามึงขายราเมงหนึ่งจานเนี่ยปริมาณ portion แบบนี้มันกินไม่อิ่มมันต้องมี side dish เห็นไหม ถ้ามึงบอกว่าร้านมึงให้จ่าย fixed cost ว่าเดือนหนึ่งไม่มีค่าใช้จ่าย fixed cost อยู่สองแสนบาทเราต้องการยอดขายต่อวันวันละประมาณ สองหมื่น บาทเพื่อจะทำให้ไม่ได้หกแสนบาทเพื่อจะ cover fixed cost ถ้าเกิดว่ามึงขายจานนี้เก้าสิบเก้าบาทราคาต่อหัววันหนึ่งมันมากินคนมากี่ร้อยคนก็ได้เท่าไหร่เอง เก้าพันมีร้อยคนถ้าเกิดมึงขายจานเดียวมึงได้ เก้าพันเก้าร้อย ถ้าเกิดมึงขายให้ได้สองร้อยยี่สิบมึงก็ขาย side dish ไปหนึ่งสอง มึงก็ไปสองร้อยแล้วแค่นี้มึงก็อยู่ได้ไม่รู้จะคิด
ถ้าคนรับคำติชมได้คำแบบ คำดูถูกเหยียดหยามอย่างนี้ได้ผม <laughs>
ไม่รู้จะคิด
ใครที่รับได้ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์สุดๆเพราะว่าบางทีปัญหาแต่ละปัญหาคนไม่กล้าพูดต่อหน้าเรา
ไอ้โน้ตแม่นสัตว์เลย กูถามเขามาแล้วที่นี่ average check ต่อหัวสองร้อย
อืม
เป๊ะ
อ่ะเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะ
เพราะเขามี side dish เห็นไหมพี่ฟ้าราเมงเก้าสิบเก้าบาทเขาทำ average check เฉลี่ยต่อหัวสองร้อยบาทได้
เห็นไหมราเมงหนึ่งจานกับ side dish หนึ่งอย่าง
เก้าสิบเก้าบวกเจ็ดสิบเก้านะร้อย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบ แล้วน้ำอีกแก้วหนึ่งอ่ะ
อันนี้ยี่สิบบาทพอดีเลย
อูปะ
สองร้อยพอดีเลย
เห็นไหมเป๊ะ
บาท
คนจะบอกว่าก็ราเมงจานละเก้าสิบเก้าบาทแต่มึงได้ไปสองร้อยเขาไม่ผิดเพราะทำอร่อยถ้าเกิดคนแม่งคนมันทำไม่อร่อยเยอะแค่ไหนก็กินไม่หมดเขาทำอร่อยคนกินหมดก็ถึงกินเพิ่ม
อืม แต่นี่ถามส่วนตัวอร่อยกว่าเราไหม
แน่นอนครับพี่ระดับนี้แล้ว
ถูกกว่า เราพูดอย่างนี้ เสียฟอร์มการเป็นลูกศิษย์ขวดจะบอกว่าระดับนี้ไม่ใช่เราก็ต้องไประดับมันได้อย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปดูถูกตัวเองอย่าไปดูถูกตัวเอง
มันไม่เข้าใครออกใครโลกของธุรกิจมันปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเล็กกินปลาใหญ่ได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าใครเปลี่ยนเร็วมากกว่าปัญหาของเราคือว่าเราจะทำยังไงให้เราตามเขาทัน
ต่อไปเราก็จะพาไปเข้าครัวนะจ๊ะครัวชาวบ้านเป็นไงบ้างเฝ้า หาที่เห็นอยู่แล้วมันควรจะต้องมีลักษณะการทำเขาเรียกว่า layout ความจริง layout สมมติถ้าเป็นเชฟปกติเขาจะทำอย่างนี้ เขาเตาเขาอยู่ฝั่งนี้เขาจะทำอย่างนี้ เพราะเขาจะไม่ขยับตัว นี่ จึ๊บ ปางงี้เสิร์ฟเวลามึงทำเองมึงเห็นป่ะ มึงทำ layout ไม่เป็นของอ่ะมันต้องอยู่ข้างบนเห็นป่ะทำไมต้องมีรู จานจะให้ร้อน
โอ
แม้จานไม่ร้อนมันก็มึงทำไงอ่ะมึงไม่ทำอ่ะ
้ ครับพี่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออ layout ต้องมีอย่างนี้เดี๋ยวสูตรเราจะให้กันหลังบ้านนะหน้าบ้านให้ไม่ได้อยู่แล้วแต่เป็นสูตรกูด้วยแต่ตัวบ้านก็จะทำถ้าเกิดว่าจะทำเป็นหลักๆก็อาจจะต้องทำเป็นหัวเชื้อซอสหัวเชื้อซอสก็คือการดีทอชด้วยดีทอชไหม
ไม่ครับ
น้ำซุปเนี่ยถึงว่าหม้อหนึ่งอ่ะสี่สิบลิตร เขาต้มจนมัน reduce จนมันเหลือแบบหนึ่งลิตรเว้ย ต้มจนมันเหลือหนึ่งลิตรพอเอาหนึ่งลิตรเนี่ย มาใส่หม้อใหม่แล้วใส่น้ำลงไปสี่สิบลิตรมันจะเข้ากับรสชาติเดิมมึงต้องทำแบบนี้มันจะรอด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในการทำที่ทำซุป เข้าใจนะจ๊ะ Let's go เดี๋ยวคุณมาส่งสูตรให้
ก็รู้สึกว่าได้เปิดหูเปิดตาดีนะพี่ได้ฟัง เขาเรียกว่าคำวิจารณ์หลายๆด้านเนาะบางทีเราคนรอบตัวเราเขาพูดเพราะเขาเกรงใจเราอะครับบางทีการที่เราได้รับวิจารณ์เชิงลบเยอะมากๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราผลักดันให้เราพัฒนาตัวได้เพราะว่าจริงๆคนรอบตัวบางทีเขาถนอมน้ำใจอะครับผมเข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วในโลกธุรกิจจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นโลกธุรกิจจริงไม่มีคนมาโอ๋ เราจะต้องเจอสิ่งที่หนักไม่มีใครมาอ่อนข้อให้เราหรอกครับผมเราจะต้องแข็งสู้เขาให้ได้มากกว่า
เทปก่อนเฮียโนตควักกระเป๋าตังค์ให้ค่าเช่า
เอาค่ากาแฟพี่เอาวันนี้
อันนี้เป็น
ค่ากาแฟ
ค่ากาแฟสอง
ที่ผมกินวันนี้สองแก้ว
สองแก้ว อันนี้มันกาแฟแก้วละเก้าสิบบาท
เอาเลย เออนั่นแหละพี่เอาฝากพี่เอาฝากพี่ส่วนตัวขอบคุณครับ
สองแก้วละแปดสิบ เดือนนี้รอดแล้วมีค่าเช่าร้านแล้ว
เทปนี้กูจะเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้ร้านน้องเขาฟรี แบบตัวต่อตัวเอาไลน์ไปเลย แล้วส่วนไอ้โน้ตนี่ที่เฮียโน้ตหยิบโทรศัพท์มาเนี่ย
กูพาไปร้านเชฟกูด้วย ผมเอาเครื่องสแกนตัง
ไม่ได้จะจ่ายค่าข้าวนะ
ทำไมเขาทำไม
เฮียโน้ตจะลงทุนสร้างร้านอาหารญี่ปุ่นให้น้องระดับเดียวกับ
พอพอพอ
โอคอนโมโน
พอพอแล้วไอ้เหี้ยเชฟบุญหันก็ด่ากูอีกอะล่าสุดผมรักกูยังไม่ไปถ่ายก็เลย ปัญหาคืออย่างนี้ร้านเนี้ยคือ location น่ะ กูว่ามันเลือกถูกที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเจ้าของที่ใจดีมากนะคิด จี พี สามสิบก็จริงแต่ถ้าเกิดน้อยสุดสิ้นเดือนมึง จี พี ไม่ได้เขาจะคิดมึงแค่ สองพัน บาทอ่ะ
พอเราพอเรามี จี พี ตรงนี้แล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะขยายตลาดไป Delivery เราต้องเผื่อ
ใช่
จี พี ของ Delivery ด้วยเดี๋ยวเราจะมาช่วยดูว่าตั้งยังไงอย่างที่บอกเดี๋ยวจะประกบอันนี้เดี๋ยว
มึงมาเมนูมึงมาดูดิ
ประกบตัวต่อตัวเลยไปเอาเมนูมาอ่ะ ตัวแบรนด์ชื่อร้านอะไร
Fur You Ramen ครับ
ดูให้ชัดนะ
ชัดเป๊ะ
มีใครหาคำว่า Fur You เจอในนี้บ้าง
ไม่มีมีชาโคอิซาโคอิ
ไม่มีชื่อร้านอยู่ในนี้เลย
เออแล้วซาโคอิ
แบรนด์มันติดยังไงไว้ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคน
ให้เขาจำที่เนี่ยครับโลโก้
โอ้ไอ้ที่นั่นมึงคิดเองก็ตีผมเฟอร์มึงเลยเนี่ยมึงตัดมึงมาเปลี่ยนผมตรงใหม่นะถ้ามึงจะทำร้านอาหารญี่ปุ่นนะ อย่าให้ผมยาวเกินกูนะเป็นเชฟอะเป็นเชฟเนี่ยผมยาวได้นะแต่มึงต้องใส่หมวก ไอ้น้องมึงตั้งราคาแบบ food cost สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ไม่ได้
ครับ
มึงตั้งไม่เป็น มึงตั้งมึงตั้งเป็นแบบ food cost สามสิบแล้วเอา branding แม่งห้าสิบมึงตั้งไม่ได้ก็มันตั้ง ซี พี สามสิบที่สิบหกมาเอา branding มาลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คราวนี้ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ก็ไม่ออกอะเด็ ฝั่งแพงอะ มันตั้งราคา vary ราคาหนักเกินไปกับ portion นะคำว่า vary หมายความว่าเวลาคนตัดสินใจซื้อของหนึ่งอย่างราเมงจานหนึ่งห้าสิบจานราเมงจานหนึ่งร้อยห้าสิบต่อให้มึงเขียนว่าราคาแม่งไซส์ถ้วยแค่นี้ห้าสิบบาทไอ้เหี้ยนะใหญ่กว่าห้าเท่า ร้อยห้าสิบมึงได้ไปสองเท่ามันไม่ได้สนใจเรื่องของปริมาณ portion แต่มันคือราคาที่มึงโชว์เขาเห็นมันถึงทำให้วิธีการสั่งของอ่ะการตัดสินใจมันทำไม่ได้ มึงหาที่สี่ห้า มึงหาล่ะ
เก้าสิบ
ก็นี่ไงค่าข้าวมันไม่ถึงไงคนก็จะคิดว่าเก้าสิบบาทอีกห่างกันอีกสี่สิบห้าบาท
อันเนี้ยอันเนี้ย
ไปซื้อผัดกะเพราได้
อันเนี้ย
มึงต้องราคาขึ้น
อันเนี้ยต้องเป็นแปดสิบบาท
มาถึงอันนี้มันถึงจะขายได้ถ้ามึงทำราคานี้สี่ห้านี่เก้าสิบเขาก็กินแต่อันนู้นเนี่ยตัวราคาเดี๋ยวเฮียว่าเดี๋ยวเฮียช่วยมึงทำใหม่เว้ย
ครับผมครับ
เราจะต้องทำซอสมึงใหม่แล้วกูว่าซัพพลายเออร์มึงหาแพง เดี๋ยวกูส่งซัพพลายเออร์ให้ราคานี้มึงแบบหลอกชนะโลก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูเอาปลานี่เดี๋ยวมึงขายปลาเนี่ยปลาแซลมอนกูมีนำเข้ากูทำนำบริษัทนำเข้ามึงเอาแซลมอนกูมาขายดีกว่าเชื่อมูชิพวกนี้มึงขายรอดแน่เนื้อมากิวเดี๋ยวกูวอสเตรเลียส่งให้
<chuckles> ขอบคุณครับพี่
มึงแค่ซื้อขายให้มันรอดมึงก็เปลี่ยนต้นทุนใหม่มันจะได้ขายได้เพราะราคาเนี้ยมันไปชนกับแบรนด์ในห้างมึงแม่งขายกับแพงกับแบรนด์ในห้างแพ็กเกจไม่ได้แบรนด์ไม่ได้มันแพ้แน่ในห้างขายทงคัตสึราเมงร้อยสิบเก้าบาทมึงมาขายร้อยสี่สิบเก้าบาทไอ้เหี้ยต่อให้มึงใหญ่กว่าเยอะกว่ามันก็แพ้ มึงต้องเปลี่ยนอันใหม่ที่ไม่ชนกับมันมันต้องแบบนี้มันถึงจะรอด
ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับผมเพราะว่าบางทีการเรียนรู้อะครับมันมาในหลายรูปแบบเนาะเราอาจจะรู้เองก็ได้หรืออาจจะมีคนมา พูดใส่หน้าเราแบบที่ท่านฮีโร่ลงก็ได้แต่คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่การวิจารณ์ที่ พูดอย่างเดียวอะครับมันเป็นการวิจารณ์ที่มีเหตุผลมันเป็นคำวิจารณ์เชิงเหตุผลเพราะฉะนั้นอะ แนะนำก็ลองติดต่อฮีโร่มาดูก็ได้ครับติดต่อฮีโร่ไปเลยเหมาะกับนักธุรกิจที่ซาดิสแล้วกันนะครับรับรับความซาดิสได้รับความแบบความโฉงฉางได้เนาะคนที่อยากปัญหาเห็นปัญหาโท่งๆอะมาฮีโร่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นปัญหาจนท้อแน่นอนครับผม ไม่มีใครเกิดมา perfect ครับทุกคนเกิดมาต้องมีการเรียนรู้ ถ้าเกิดไม่มีการเรียนรู้การพัฒนาจะไม่เกิดเราจะไม่มีแบรนด์ระดับโลกเราจะไม่มีแบรนด์คู่แข่ง ถ้าไม่มีคู่แข่งเราจะไม่เกิดการพัฒนาเราไม่มีคนที่ดีกว่าเราจะเปรียบเทียบกับใคร
นี่ครับ ครับครับวันนี้นะครับก็ทางฮีโร่ของเราครับนำผลิตภัณฑ์ดีๆมามอบให้กับร้านค้าก็ตัวแรกเลยครับเป็นถุงหูหิ้วใส แอล แอล ครับถุงตัวนี้จะมีความเหนียวความทนนะครับแล้วก็ผลิตจาก พี อี Food Grade สามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรงครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับเป็นถุงซิปหนึ่งร้อยใบนะครับทางฮีโร่ครับเอามามอบให้สองไซส์นะครับเอาไว้ใส่สำหรับวัตถุดิบที่ส่งให้ลูกค้า Delivery ครับผม